Kalrix ไป ไม่สวน โอเค ปัง
I am everywhere. I am everyone.
I am everyone Mirror image copy ฟริ๊บปริ้งแล้วเสร็จปุ๊บเราได้ Midnight Raid เออ แล้วผมก็อัดไปเลยไง
I will not squander the great gift I've been given.
วันนี้เราจะมาเล่น deck ที่บุกหนักๆ ต่อยเน้นๆกันบ้างนะครับ น้อง Gwen อ่าจริงๆ น้อง Gwen เราไม่ได้เล่นกันมาพักใหญ่เลยนะ ตั้งแต่ได้ skin มาก็ไม่ได้เล่นเลย แต่ล่าสุดใน meta Eternal เนี่ยเขามีการหยิบน้อง Gwen เอามาเล่นกันเอามาใช้แก้ meta มันจะเป็น Gwen สีแดงครับ Gwen Darius <laughs> ภาพหน้าปกคลิปน่าจะมี Darius ที่แบบเด่นแบบ พร้อมที่จะทุบหน้านะครับ แต่จริงๆแล้วใส่ใบเดียว จะได้โชว์หรือเปล่าไม่รู้เลย เออเพราะว่าอีกสองใบที่เหลือใส่เป็นเลอบลองครับ Darius มันหก mana ไง มันไกลไปหน่อยนึง แล้วก็เราจะใส่ใบนี้เข้าไปด้วยครับ Captain Kalrix มันมี list ที่ไม่ใส่อยู่นะ แต่ผมจะลองแบบที่ใส่ว่ามันจะมีประโยชน์ไหมหรือว่าอืมไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าเราเล่นเป็น Hollow ครับ เราใส่การ์ด Hollow ค่อนข้างเยอะ นี่มี Hollow ประมาณเนี้ยซึ่งมันพอที่จะทำให้ Captain Kalrix attack เยอะ แล้วทีเนี้ยถ้าอีกฝั่งไม่อยากโดนหันเลือด Nexus ครึ่งใช่ไหมเขาก็ต้องเอาตัวละครเลือดเยอะไปบล็อก Kalrix แล้วเสร็จปุ๊บเราจะเอาตัวตีทะลุอื่นนะครับ ตียัดเข้าไป ซึ่งการ์ด Eternal ที่เราใส่มันจะมีใบที่สำคัญมากก็คือ Atrocity เนาะใส่ใบหนึ่งครับ เทคไว้เพราะว่า deck นี้บุกค่อนข้างไว มันไม่ค่อยชอบการที่แบบดองการ์ดใหญ่ๆไว้บนมือเท่าไหร่ Elixir of Wrath Mark of the Ice อ่าแล้วก็ถึงเราจะมีตีทะลุแค่ สาม ตัว เราจะมีได้ทุกตัว ถ้าเราใส่ไหมเออใส่ไหมใส่ไหมไหมใส่ไหมครับ สุดท้ายเป็น Whirling Death อ่าเหลือหนึ่งใบ เหลือหนึ่งใบเราเอาอันนี้ นี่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 อันนี้ของดี ตีทะลุแบบถาวรไปเลย น้อง Gwen ถือค้อนฟาดหน้า อ่า ถามว่า deck นี้มีการ์ด Eternal กี่ใบก็ต้องตอบเลยว่าเยอะ อ๋อ โอเคสี่ใบนึกว่าจะมีหนึ่งใบไอ้ช็อกเลยนะ <laughs> มีสี่ใบครับ ก็คือ deck เนี้ยเนี่ย พอไปอยู่ใน standard ก็น่าจะเล่นได้เหมือนกัน แต่อันนี้มันจะดุขึ้นด้วยความที่ตีได้อีกรอบ แล้วก็มี Atrocity ปัก Nexus ไปเลยนะฮะ เป็นทางลัดในการที่แบบไม่ตีมากนะยัดมันใส่ Nexus ไปเลยตรงๆ เดี๋ยวเราต้องใส่ skin ด้วย เออ ไม่ได้เล่นจริงจังมาพักหนึ่งนะสำหรับน้อง Gwen นี่ไง เออ skin part ที่ได้มาครับ part ที่แล้ว เนี่ยถึงผมจะไม่มี skin ใน ที เอฟ ที แต่ผมก็มีใน lor นะครับ ผู้เล่นใหม่เลือกใช้ deck ไหนไต่ rank ดีครับ deck ที่ชอบจริงๆครับ ตามที่แชทบอกเลยครับ เพราะว่ามันไต่ได้หลาย deck มากที่ผมเล่นอ่ะในแต่ละไลฟ์ครับ มันใช้ได้หมดเลยเว้ย อยู่ที่ว่าชอบสไตล์ไหนหรือชอบ deck ไหนมากที่สุด หรือช่วงนั้นเจอ deck ไหนแล้วอยากเอา deck อะไรมาแก้ทาง มันเล่นได้หมดนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละวันแต่ละวัน อ่ะไปต่อยกันดูว่าจะเป็นยังไงครับกับน้อง Gwen จะได้ใช้ Captain Kalrix ไหม จะได้โชว์ Darius หรือเปล่า จะออกมาในหน้าไหน Noxian Guillotine ยังอยู่ในเกมเปล่าโอ้โห <laughs> ใบนี้ก็ลืมไปเหมือนกันนะ มีใบนี้อยู่ด้วยใช่ไหม ใช่ คือฮิตกันเลยช่วงหนึ่งอะเราเจอเป็นแอนนี่ Shadow Eye เฮ้ย อันนี้ได้ control ปะใช่ไหมทรงเนี้ย control ชัวร์ Shadow Eye ใครจะไม่ control Legion คู่แบบเดียวกัน control แน่ๆ เราก็ control เหมือนกัน
Come out,
สวัสดี control
wherever you are.
We are control right
Burning.
มันแพง Guillotine ใช่ครับ Disintegrate ดีกว่า คือเมื่อก่อนมันไม่มีการ์ดฆ่าเว้ย Noxus อ่ะ มันมีดีสุดก็ Noxian Guillotine เขาก็เลยใช้ Noxian Guillotine กัน โอ้โห ถ้าใบเนี้ยผมไม่ใส่ Captain Kalrix อ่ะ มันจะเป็น Opulent Foyer ไม่ก็ Atrocity นะครับ
Conservatory.
ใส่ชุมโปหรือคาตาดีไหม เออเออไม่น่าดี ไม่น่าจะจำเป็นนะ ปล่อยตายเลยดีปะปล่อยตายเลยแล้วกัน เธอหน้าลง Gwen ผมอยากให้ Hollow ตาย เออ จริงๆ Mask of the Ice ใช้ได้ แต่เดี๋ยวไว้ใช้ turn หน้า ไปครับน้อง Gwen Great Hammer ก็มา
Mends the soul.
แต่อันนี้เขาน่าจะฆ่า Gwen ได้นะ มันเป็น Legion Shadow Eye ฝั่งนู้น control จริงๆ เนี่ยเห็นปะ Vengeance อ่า น้อง Gwen ตาย โอเค Great Hammer ตีหนักๆเลยขอทีหนึ่ง เน้นๆเฮียพังอาวุธทิ้งเลย โอ้ my god ขัดทุกอย่าง โอ้ขัดจนจะสะอาด เดี๋ยวเราลง Captain Kalrix ครับผม turn นี้ห้า mana พอดีเลย Go hard ไป Captain Kalrix เออหั่นครึ่งครับ Nexus ไม่ใช่ Captain Kalrix แล้วเป็น Opulent Foyer มันจะสวยกว่า เพราะว่า deck แบบนี้มันจะแพ้ Opulent Foyer มันจะแพ้ทรัพยากรที่เสกขึ้นมา เขาน่าจะฆ่า Captain Kalrix นะ
Like
อู้ไม่ว่ะ
burning.
แล้ว turn หน้าเนี่ย ผมต้องตีเลย แต่เหมือนผมจะโดน ping จนตายว่ะ ใช่ใช่ใช่ มันคือ deck แบบยิงยื้อยิงยื้อยิงยื้อ ซึ่งเราแอบเสียเปรียบอยู่นะ จริงๆไม่แอบนะครับ เสียเปรียบ เราเสียเปรียบอยู่ turn หน้าเราตีเลยแล้วกัน ไม่ปล่อย slow action ไม่งั้นเดี๋ยวโดนทิปเปอร์กระทืบ เออ คอลิกส์เหลือเลือดหนึ่งหรือมันจะ take วะ จริงๆ take เลยก็เป็นความคิดที่ไม่แย่นะ เหลี่ยมดี Withering Wail Mask of the Ice พิว Elixir of Wrath พิว กัปตันเล่นกับดูราในคิดคิดว่าไงครับจะลองจัดดูไม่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 กัปตันตีไปอย่างเงี้ยครับพอแล้ว กัปตันใส่ลาตีไปเลือดมันเยอะมันตีแรงแต่แต่คิดว่าไม่ต้องหรือไม่ก็ลองดูก็ได้ครับมันก็เป็นวิธีการใช้กัปตัน Kalrix ในแบบที่เหลี่ยมดี บางทีก็ไม่ค่อยชอบ deck สไตล์นี้นะตรงที่แบบอ่ะชนะก็ชนะแพ้ก็แพ้ มันดูไม่มีความมั่นคง สเกล เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วบุคคลใน meta ช่วงนี้เขาเริ่มที่จะ อ่า อ่าโอราโอรากันแบบ <laughs> ไม่ combo อะไรละไร้สาระตีมันเนี่ยแหละแป๊บเดียวก็จบละ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ Akshan Samira ถึงมันจะเก่งอ่ะแต่มัน require skill play เยอะนะครับ มองว่า ถ้าเจอก็แบน ถ้าเจอแบนก็ได้ อืม deck มันโกง โกงจนรู้สึกว่า ไม่สู้กับมันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าอารมณ์เหมือนตอนที่เราสู้กับนามิ อ่ะ
Nice to meet you. I'm Isla.
อุ้ย โอเค
My life or theirs.
ไม่เป็นไรไหวสองสองแรกว่า แรกหน่อยเป้านาย แรกเถอะ กัปตันเพิ่งเก็บไปไม่ใช่เหรอใส่กี่ใบ สองใบ แต่มันจะขึ้นมาโชว์ครับ <laughs> มันจะขึ้นมาโชว์ว่าอืมนี่แหละพลังของกัปตัน <laughs> ถ้าเป็นการ์ดใบอื่นนายไม่ชนะหรอก ก็อาจจะใช่ครับในเวลาที่เราไม่มี Gwen captain Kalrix ก็จะเป็นใบที่ช่วย
Fortune favors the bold.
เราได้อย่างดี บาลิสตา ตีบ้าฟอร์จูนอะ ถ้าฟอร์จูนตีก็คือตายเขาก็ต้องแลก ไม่แลกว่ะใจไม่แข็งพอ ฮ่าฮ่าฮ่า กัปตัน Kalrix แล้วเหรอ ถ้าตีไปได้ damage ทั้งหมดเอ่อหกหน่วยนะครับ ผมว่า turn นี้ผมจะเก็บ mana เว้ย หกเน้นๆ
Every work demands a piece of ourselves.
มันไม่ถึงมือดาเลียสเลยวะ <laughs> บางทีมันก็ไม่ถึงมือดาเลียสเลยวะ ลูเลคอนเนอร์โอเค
I sculpt what others only dream of.
โอ เค กัปตัน Kalrix กัปตัน Kalrix มันฆ่ายากด้วยนะหนึ่งห้า เออ Strike Up the Band Strike Up the Band เอามาเพิ่ม Attack นะครับเพื่อทำให้ Kalrix ตีเข้าแล้วก็ เอามาบล็อกก็ด้วยถ้าเขาจะตีมาเขาก็น่าจะกดผ่านเพราะเดอร์มาเซียฉลาดฉลาดจะไม่ตีมาในจังหวะที่แบบรู้ว่าตัวเองจะเอ้ยจริงๆมันตีได้นะเว้ยเพราะว่าไอ้พวกนี้ไปบล็อกปุ๊บเลือดก็ไม่ลด โอเค เขากะแบบเก็บเลือดเต็มที่เพราะว่าเรามีตีทะลุ Kalrix ไปแล้วตายทันทีครับเพราะว่า Kalrix ตีไปลดหันครึ่งไอ้นี่อ่าซ้ำเติม damage จบ แล้วผมชนะแล้วเนี่ย เฮ้ย Kalrix แบกทุกคน
I know what I'm doing.
อ่า Elixir of Blood เป็นเก้าใช่ไหม แค่นี้ก่อน แล้วผมอาจจะลง Ruined Reckoner เดี๋ยวดูว่าเขาจะสวนอะไรไหมแบบ single combat นี้ไม่สวน โอเค ปัง หาเลือดนี่มันโหดอยู่นะ จริงๆ
I can see the whole battlefield from here.
ไป
Noxus will pay for what they did to us.
ตีอี กรอบ เฮ้ยเขาลิกเบรก เฮ้ยเด็กนี้เขาลิกเบรก ที่บอกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้อ่ะ เฮ้ยใส่ได้ เขาลิกมันแบกได้ ขอแค่ตีเข้าสกิด Nexus อ่ะมันหายไปเยอะมากเลยนะเว้ย พี่พี่ผมไม่ใส่ดาเลียสใส่กับตันสาม เฮ้ยเอาไว้ใบหนึ่ง ดาเลียสเอาไว้ใบหนึ่งเฮ้ยแต่ผมเจอเด็กแก้ทางไม่ แม่งเอ้ย แก้สุดตัวมากอันเนี้ย ยังไงเดีย เฮ้ยโดนแก้สุดตัวจริง โอ้โหเขาลิกยังจะขึ้นมาอีก ตอนผมเล่นกับตันตีไม่เคยเข้า ต้องมีการ์ด buff ไงต้องมีการ์ด buff โอ้ไม่มี ไม่มีการเล่น อยากได้ Opulent Foyer แต่ไม่ได้ใส่จะได้ได้ยังไง เออผ่านรัวๆอย่างนี้เข้าทางเขาเลย Phantom Butler เหรอโอเคเอาไว้นี่มาก่อน แล้วเดี๋ยวเธอหน้าลงเกวน ไหนเขาจะลงอะไรเพิ่มไหม ดูก่อนว่าเขาจะ Withering Wail หรืออะไรไหมแต่เวลมันไม่น่าจะใช้ตอนนี้ครับเวลมันน่าจะใช้ตอนโจมตีมากกว่า ตอนเล่นกับตันตีไม่เข้าเพราะโดน Vengeance Phantom Butler ไป ไอ้นี่มันปรับมาเนี่ยเป็นสาม attack ก็เลยทำให้บล็อกตัวนี้ได้เลย อ่าตะเกียงครับ อืมตะเกียง ปล่อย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 เดี๋ยวรัดค่อยใช้คือรัดใช้ปุ๊บอะมันจะแก้ได้ก็จริงแต่ว่าปล่อยไปก่อนไม่เป็นไร รอกล่องรอกล่อง รอใช้คู่กับน้อง Gwen เพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้อง Gwen โดนแช่ใช่ไหมครับแล้วอีนี่มัน strike ไปอะมันจะโดนกัดตายเลย เฮ้ยไม่โดนปะอ๋อโดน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 ครับโดน Gwen ไป
What a strange, wonderful world.
มึงดุจังอ่ะ มึงดุกับน้อง Gwen กูจังอ่ะ เฮ้ยดุไปเป้าเพื่อน เฮ้ยเพื่อน Gwen แดกแม่ง กับตันมาอีกแล้ว ผมแนะนำนะวิธีการเล่น deck ประมาณ Flash Freeze Frostbite อย่างเงี้ย ให้เล่นแบบ reactive อะเล่นแบบรอตั้งรับรอสวนเขาตอนตีอะ อย่าเป็นฝ่ายอย่างเงี้ยอย่าเป็นฝ่ายโอไอออก action ก่อนมันเสี่ยง หรือก็ไม่หรือไม่ก็ไม่มีการ์ดใบอื่นนะครับ เฮ้ย Gwen ตายแต่เขาหลีกแรงมาก ห้า mana ไม่ห้าปะห้า mana สิบเอ็ด damage อะ เฮ้ยมันคุ้มนะเว้ยมันคุ้มนะมันคุ้มจริงๆนะเว้ย เออ Monk of the Ice Monk of the Icing โอเค Redeem Prodigy อ่า ล่อ Frostbite ล่อ Frostbite ออกมา ให้เขาใช้ Frostbite โอเคเพื่อน ผมจะโดน Ruination ไหม ถ้าโดน Ruination ผมก็ Strike Up the Band แล้วผมก็ชนะเลยไง
If only she could see me.
เออกลัวอะไร ก็ Strike Up the Band ชนะ ใช่ไหมดิ Ruination อะรู้ว่ามีบนมือมันหนัก ใช่ไหม เออ ของหนักๆอ่ะมันต้องปล่อยมาบ้าง อย่างจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ใช่แล้วครับ เอ้า ไม่ทำอะไรเลย โอเค ไป
What a joy!
เข้าเหล็กตีเข้านะฮะ คือตีเข้าเนี่ยมันห้าหารหนึ่งเหลือ ศูนย์จุดห้า เอาจริงๆอันนี้ชนะแล้วเนี่ย คือถ้าตีไปอ่ะแล้วเหลือเลือดหนึ่งใช่ปะมันหารแล้วปัดคือ อุ้ย ว้าว เข้าสองหน่วย โอเค ไม่แย่ไม่แย่ ปัดขึ้นตะกี้มันหาร คือถ้าเลือดเหลือหนึ่งยังไงมันก็ยังไงมันก็ไม่ได้ไม่เข้านะครับ
So.
เอ้ย จะทำไงดีวะ unit หมดแล้วอะ ฝั่งเขาเคลียร์เราหมดเลย จิ้มเหรอ จั่ว อืม ใช่ ถ้าเลือดเหลือหนึ่ง Gwen น้อง Gwen จะสับตายพอดี แต่มันตีไม่เข้า เอ็กเซลบราร์เราหมดแล้ว การ์ดเขามีอย่างเยอะเลยวะ แอช
Faster than my arrow?
อ่ะ
I think not.
เร็วกว่าธนูของฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่มีหรอก โอ้ยนี่มันกะจะฆ่าเราเลยเหรอ แต่เราไม่ตายนะ ใช่ เราไม่ตายนะ
Swiftly now. I'll lead us to victory!
ผมว่าเดี๋ยวผม ผมปูบอร์ดไม่ได้ เพราะว่าถ้าปูบอร์ดไป อ่ะ รู้สึกขาดแคลน damage ว่ะสี่ damage ที่ขนาดเขา Frostbite แบบบ้าๆแล้วนะ เรายังไม่ไหวเลย ต้องตีเลยครับ
Three.
ไม่งั้นเดี๋ยวโดน Crystal Arrow LeBlanc level up พอดี
Lead the target.
อู้ แฮชวินขึ้นมาแล้วสองใบ เชียเวนเจน อ่ะ กิมทิ้งด้วยว่ะ
Continue
Without me.
อืม เลอบรองเรายังไม่ level up ขาดหน่อยหนึ่ง เออทรัพยากรก็มาเรื่อยๆเลย แล้วฉันจะสู้ยังไงขาดเลือดสี่เองอะเอ้ย ได้ได้ได้อันนี้ได้ขาดสี่อะ
We each died, then found
เลคอนเนอร์ เอา เลอบรองไปตี แล้วเลอบรองก๊อปเลคอนเนอร์เอาเลอบรองไปตีอีกทีหนึ่ง เขาจะปิดเกมเลยว่ะ
A gift from Avarosa.
ของขวัญจากอวโลซัน ผมควรตีเลยไหม หรือว่าผมควร Strike Up the Band วะ Strike Up the Band มันมี Frostbite มัน Frostbite ทีหนึ่งแล้วมันในนี้ก็ตายอยู่ดี โอเค ต้อง Midnight Raid ครับ
My move.
Join the conflagration.
โอเค
I am everywhere. I am everyone.
I am everyone อันนี้เราจะบล็อก Ash ไม่ได้นะครับ แต่เรายังไม่ตาย เพราะว่าสุดท้ายแล้ว Ash มันจะ Frostbite ซ้ำอยู่ดี โอเค Strike up the Band
As the arrow flies.
ธนูที่บินออกไป บล็อกแบบนี้ เพราะว่าผมจะ Mirror Mate Mirror Image Copy Red Corner
Classic misdirection.
ฟริจุ๊บ ปริ้ง แล้วเสร็จปุ๊บเราได้ Midnight Raid เอา Midnight Raid ตีอีกหนึ่งรอบ อ่าฮะ
Smoke and mirrors.
ตีสองรอบใน turn ศัตรู ปาก แล้ว turn หน้า turn หน้าตีแบบนี้นะครับ ไล่แบบนี้ เฮ้ยได้เรียบมาแล้ว ไม่ได้เล่น เล่นไม่ได้จริงๆเล่นไม่ได้ เล่นไปนี่น่าจะแพ้ได้เลย
One step closer.
ต้องตี ดีนะก๊อปตัวไหนก็ได้ไม่ต้องให้ attack ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเป็นเลอบรองเมื่อก่อนอ่ะ มันจะก๊อปใครไม่ได้เลยครับ เลอบรองเขาปรับมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ตัว Mirror Image สามารถก๊อปตัวอะไรก็ได้ ไม่ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องห้า attack บวก อืม เฮ้ยเซตเทคาริมอย่างนั้นเหรอ มันได้เหรอวะ มันได้เหรอ จะมาดูไว้ว่าได้หรือเปล่า ถ้าได้ผมลอกเลย อ๋อกาลิโอ กาลิโอก็สู้ยากอยู่ครับ เพราะว่า attack มันเยอะฝั่งเนี้ย ดูชื่อก็รู้ละได้ไหม เอ้ย โอ้แต่ถ้ามืออย่างเงี้ย ได้ก็ได้ มืออย่างนี้เล่นไม่ได้ก็แย่เออ เป็น deck board กว้างที่น่าจะแก้ได้หลายอย่างเหมือนกันนะ เซตปะ
I am
เอ้ยยังไม่ใช่ว่ะโอเค
Accept your fate.
อืมฮึมต้อง trade ค่าไปเลย เพราะไม่งั้น โดน snowball แน่นอน Ephemeral ที่ออกมามันจะตัวใหญ่ เกินไป เกินกว่าที่จะทนได้ ดังนั้นเราปล่อยไม่ได้ Boisterous Host ได้นะครับ Boisterous Host เอาไปบล็อกถ้ากรณีเป็นเซตอะ แล้ว turn หน้าเราค่อยเป็น Gwen แต่ถ้าไม่ใช่เซตเราก็ลง Gwen
I am the blade in the darkness.
โอเคตามแผน
A brief engagement, but a joyous one. May I see your invite?
อืม ไม่ให้เซต level up อะ เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเซต level up เราจะยาก เออ Gwen
If only she could see me.
ฉลาม ฉลามทำไมวะ ไม่รู้
I shall need my tools.
ตีก่อน ตีก่อนเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ว่ารู้หรือไม่รู้
I am a true master.
เอาเซตบล็อกด้วยเหรอ แต่ถ้าอันนี้เราตีทะลุอัดไปเลยอะ ถ้าเราตีทะลุอัดไปเลยอะ ถ้าผมใส่เลยอะ แล้วผมใส่ติดไง เออแล้วผมก็อัดไปเลยไง
I will not squander the great gift I've been given!
ต่างคนต่าง ผัดกันตีครับ
Darkness.
<laughs> matchup นี้ ต่างคนต่างตี Black Flame oh my god อุ้ยแล้วลากเลย เธอหน้ามาลากเลยแล้วตี ชาว เฮคาริม
No darkness nor fear while I'm around.
มานาหมด มานาหมด เชื่อ โอเคตัดสินใจถูกแล้วที่ตีทะลุไป เพราะตีทะลุมันทำให้เราอโทได้เลยคือต้องทำนะไม่ทำไม่ได้ด้วย ไม่งั้นคือแพ้แล้วเห็นเฮคาริมตรงนั้นไหม ไม่นึกว่าจะใส่นกฮูกไอเดียดีนะครับเพราะมันทำให้เฮคาริมที่ต้องเป็น win condition อะลงมาปุ๊บแล้วปลอดภัยอะไม่ต้องแบบเก็บ mana ไว้ deny อย่างเงี้ย เซฟทีเซตใหม่จะมาแล้วเหรอครับจะมาเซตจุดห้าครับ เก้าจุดห้า ครับตัวละครใหม่มาแล้วมี test ในเซิร์ฟ พี วี อี เดี๋ยวผมมา test ดู เดี๋ยวจะมาไลฟ์เล่น เพราะว่าอยากเล่นเหมือนกัน Invoke จะมี landmark เห็ดไหม เพราะว่ามันเป็น Piltover เพราะถ้ามีอ่ะ deck นี้จะลำบากมาก มันตีได้แค่ครั้งเดียว
Engagement,
ถึงผมจะใส่ Rune Runner ก็
a joyous one.
เถอะแต่ก็ไม่พออยู่ดี deck combo landmark บวกการล้างเห็ดโกงไปไหม ไม่ครับ ออกจะแนวไร้สาระด้วยซ้ำ
Spilled paint is just accidental art.
Come in, come in!
Hold still!
มันก็แค่แบบเหมือนฉันอยากจะโชว์ว่านี่นี่คือไอเดียของการแบบว่าไม่ตายสักทีแล้วรอ Invoke สู้ไง มันก็ก็แล้วไง <laughs> แล้วไงในเมื่อมันมี deck ที่เล่นแล้วมันชนะ ใช้ Cosmic Call มันก็ชนะแล้วอ่ะ จะทำอะไรให้ยากทำไมวะ ใช่ไหมนอกจากคำว่าอยากเล่นอ่ะ แค่นั้นแหละ อยากโชว์อยากโชว์ไอเดีย อยากจะเล่น
Sewing mends the soul.
ถ้าเป็นใน Eternal อ่ะมันไม่มันไม่มีข้อดีเท่ากับการที่เล่นซามิล่าโซอี้หรอกครับ simple กว่าง่ายกว่าด้วย Kalrix เลยไหม ผมว่า Kalrix จะดุสุด ถ้าหลุดเข้าไปได้ก็คือ หวานหวานจะหลุดเข้าไปได้ไหม หลุดได้มัน Cosmic Call ละ เดี๋ยวเราใช้ Warring Death ไหมยังไม่ใช้ตีทะลุนะครับ ตีทะลุมันเปลือง ค่านาคที่จะมาบัง Captain Kalrix
I shall need my tool.
ไป นาคตาย แต่ถ้าไม่บล็อกเลยก็คือตายเหมือนกันนะ Warring Death ชึก โดนเชือดเน็กซัสปั๊บ
I will not squander the great gift I've been given!
ขาดสี่ damage ซึ่งสี่ damage เราหาได้จาก Atrocity เก่งเก่งเก่งผมว่า Kalrix เป็นหนึ่งในการ์ด
I bear a message from...
ลัดคิวอ่ะ
Oh, hey, what's that?
เป็นการ์ดลัดคิวที่ดีมาก ลัดคิวชนะไปเลยโอ้โห แต่มีเลือดแค่สี่นะ แต่มีเลือดแค่สี่นะ
What a joy!
ก็มาดูกัน จะรอดนานไหม หรือจะตายเลยนี่มันคู่พีโดเวอร์อ่ะ มันน่าใส่อยู่ละ มันเพิ่ม mana มาแล้วก็เพิ่มเห็ดที่สับมานะครับ สามสิบห้า ลูกกับสี่ damage ซึ่งตามปกติแล้วถ้าเป็น deck เห็ดทั่วไปสับใส่ขนาดนี้มันควรจะตาย อ่าแต่ว่า deck นี้ไม่
I shall need my tools.
deck นี้ไม่สน เออเราไม้ เราไม้ไหม ไม้ไปเลย ไม้ไปสักใบหนึ่งให้เห็ดมันเยอะขึ้น ปัญหาที่อยู่ที่เขา Star Shaping นิดหนึ่ง Captain Kalrix ได้ไม่เยอะด้วยอะ Captain Kalrix ได้แค่สอง damage เองเพราะว่ามันถือว่าสี่ damage อะคืออ่าสี่ สี่คือ base ถ้าเขาไม่ตายใน turn หน้า turn หน้าผมตายใช่ปะ
I hate having to put my face on.
อืมเราจะว่าอย่างนั้นก็ได้ ถ้าเขาไม่จั่วเห็ดตายใน turn นี้ โอ้โห ไม่ตายละ ผมเพิ่งบ่นไปใช่ไหม แล้วมันก็มีคนเล่น โอเค แต่ฆ่าเราตายหรือเปล่า อีกเรื่อง เขาเหลือการ์ดสิบเก้าใบอะ turn หน้าเราตีเข้าไปน่าจะ น่าจะได้อะไรเยอะอยู่ turn หน้าเราต้อง all in ทุกอย่างละไม่งั้นเราแพ้ละ ต้อง buff all in everything ซัดไปเลยไม่ต้องกลัวโดนยิงไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นให้มันเข้า Nexus เยอะที่สุดได้เยอะๆได้ อืม
Time.
โอ้โห ซูเปอร์โนวาเลย เออผมต้อง Atrocity การ์ดเขาเหลือยี่สิบใบจำนวนที่จะโดนเห็ดมันจะเยอะขึ้น อ่าโอกาสที่จะโดนเห็ดมันจะเยอะขึ้นหน่อยหนึ่ง สามสิบลูก รึบ ตายไปมึงอะ อืมจะโชว์เก่าเกม แต่ดวงไม่พอไงตายซะ อ่าก็ deck น้อง Gwen เรา ไม่ใช่ deck Darius แหละไม่ใช่ deck Darius ไม่ได้โชว์ Darius เลยได้เล่น Darius ไปเกมหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเกมที่เราโดนอ่ายาสุโอะมือดีใช้การ์ดตันตันตันใส่แบบออเดอร์เป๊ะๆนะครับลงยาสุโอะเสร็จปุ๊บเราตามด้วยราฮูรักต่อทุกอย่างเป๊ะหมด ก็เลยตีไม่เข้าถึงแม้ว่าจะได้ลง Darius แล้ว flip ก็ตามแต่ก็ตีไม่เข้าครับ โดนตันอยู่นั่นแหละตัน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 แล้วไม่มีจังหวะ Atrocity ด้วยเรียกว่าเป็น deck แก้ทาง deck นี้เลยก็ได้ deck นี้มันไม่มีอะไรมากนอกจากลง unit ไปแล้วก็ตีลง unit ไปแล้วก็ตีครับน้อง Gwen ก็ยังคงมีมิติการเล่นเหมือนเดิมคือ ตีใช่ไหมเจ้านาย ใช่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 ลงไปตีโอเคได้ตี และน้องก็ทำได้แค่นั้นจริงๆครับ คือถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนที่ชอบน้อง Gwen ทั้งดีไซน์แล้วก็ทั้งแบบทุกๆอย่าง แต่มิติการเล่นน้องมันทื่อไปอะ ก็ลงไปแล้วก็ตี ลงไปแล้วก็ตี มีแค่นั้นจริงๆ เพราะด้วยความที่มันเป็นแค่สี่ mana เนาะ ถ้า mana มากกว่านี้เราทำได้เยอะกว่านี้ก็ปกติ เออ ถ้า mana น้อยกว่านี้น่าสนใจ อยากให้ mana น้อยกว่านี้เหมือนกันนะ คิดเล่นๆ อ๋อ ไม่พูดถึงไม่ได้ Captain Kalrix ผมว่า deck นี้ได้โชว์ Captain Kalrix ได้แบบสุดมากครับ มันยิ่งกว่าน้อง Gwen มันยิ่งกว่าเลอบรอง มันยิ่งกว่า Darius แทบจะเป็น MVP deck นี้เลย ตอนแรกคิดอยู่ใช่ไหมว่าแบบ เอ้ย ไม่ใส่ดีปะวะ แล้วไปใส่ Opulent Foyer เติม Atrocity อย่างเงี้ย มันลัดแบบมันลัดชัยชนะเราไปเลยครับ จาก damage ที่เราต้องตีเพิ่มอีก เจ็ดแปด damage เงี้ย คือหายไปเลยเว้ย มองเผินๆเหมือนใช้ยากนะ แต่พอมาอยู่กับ deck Hollow แล้วอ่ะ กับการ์ด buff ที่แบบเราใส่ Elixir of Blast สามใบ ใส่ Mount of the Ice สองใบอ่ะ วู้ การจะแตะ Nexus ไม่ใช่เรื่องยากจริงๆครับ สาม mana ดูสองเรื่อยๆโกงอย่าอย่า เราว่าแค่อยากจะให้น้อง Gwen มันแบบมันมีมิติการเล่นอย่างอื่นบ้างอะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อไปนิดนึงลงไปแล้วก็ตีลงไปแล้วก็ตี มันเหมือนกับเซตเลยอะแต่เซตมัน มันหวือหวากว่า เพราะตัวมันอะมีความเป็นภัยอันตรายในช็อตแรกที่โจมตีไปเลย ในช็อตแรกที่ได้ลง touch แตะสนามลงไป เซต drop ลงมาปุ๊บสร้าง Impact ทันที ทุกคนสั่นกลัว ทุกคนขนลุกเชื่อเฮ้ยจะบล็อกได้ปะวะ อะไรอย่างเงี้ย